สบายดีมาเบิ่งปลานำกันอีกเด้อ เกลือปลาเด้อ เกลือปลาเกลือปลายามมื้อเช้า เกลือปลายามมื้อเช้า ปลาแต่เพิ่นหิว อืม เพิ่นหิวโหโห เพิ่นหิว อืม เห็นบ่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  เห็นบ่เห็นบ่ เลี้ยงพอได้แย่งนะนี่ไง พอได้แย่งเพิ่น เปลืองเปลืองเลยหัวอาหารมื้อละถุง มื้อละเก้าบาทหัวอาหาร ถุงสิบพันกีบนี่เด้ ถุงอันนี้แหละนี่ ถุงสิบพันกีบถุงเก้าบาท โอ้ โอ้ตัวใหญ่ป้อนหัวขึ้นมาเลย อืม อืม เดี๋ยวมาเช้าครึ่งหนึ่งตอนแรกครึ่งหนึ่ง อืม พอบ่กินหลาย พอแล้ว มาทางนี้ก็ปิ้งเนื้อหมูเด้อ ปิ้งเนื้อหมูปิ้งหมักเล่นเสร็จแจ่วหมักเล่น ปิ้งเนื้อหมูกิน เนื้อหมูซื้อมาหลายมื้อแล้วแหละเขาส่องปิด ยังบ่เบิด <laughs> บ่ค่อยสิได้กินนะนะ เบิ่งบรรยากาศข้างนอก แดดแดด ถ้าเบิ้นเพิ่นก็ปาดใหม่แล้วแล้วบ่เบิ้น
แล้วได้อันนั้นผ่านเบิดล่ะ
มันยังเกาะ
เนี่ย มันบ่ติดมันเบิดผ่านน่ะ
มันมีถ่านบ่เนี่ย
เออ
เอาเสียบไฟฟ้าคือว่ามีถ่าน
หายเบิด
อืมเลื่อยนี่ก็มีถ่าน เรียกว่าเสียบไฟฟ้า มีถ่านอีก
ว่ามันดับ
โอ้มีถ่านอีกแล้วก็เสียบไฟอีกว่าติเลื่อยนี่นะ ป้าเลื่อยก็กองมันไงเลยเนาะหลายเลย
คันเขาบอกไปนะมันยังกระติกนะเขาไปน้ำไหนนะ
อืม หลายใบเลยขี้เลื่อยเพิด บรรยากาศ ข้างนอกแดดแดดโพดโพด แดดจ้าเลย วันนี้ก็แม่มอนสมาตำแจ่วหมักเล่นนะพี่น้องเด้อ จีหมักเล่น จีหอมหัวแดง เห็ดแจ่วหมักเล่น กินกับปีกหมู โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อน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  บ่มีกระเทียมคิดว่ากระเทียมยังเลยบ่ได้ซื้อไปตลาดก็ได้ ธรรมดาหมกขัวกระเทียมใส่น้ำ เห็ดแจ่วหมักเล่น อ่ะก็ใส่หอมอันนี้แหละหอมหัวแดงเนาะ โอ้ยฮ้อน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  โอ้ยตำอันนี้ก่อนเด้อ มันจะตำมักลิ้นใส่พ่อมันจะมันอันนะ ยันหอมในบแหลก ตำหอม ตำใส่กันกับพริกป่น บริจีมะเขือ
มันไปนอนอยู่ที่ทางคนนี้
แบบนี้มันจะเป็นตาแซ่บเห็ดแจ่วนะ หอมหอมหัวแดงใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้ข่อยก็ ต้องดองอยู่เนาะ อันนี้ข่อยนี่เนาะ กล้องข่อยนี่เนาะ <laughs> มีมือกล้อง ตั้งเอาเองอืมอันนี้ลงไป อืม จะแซ่บป่ะ เดี๋ยวมักเล่นข่อย หอมหุยหุย อืม เอากับมาอัน น้ำปลาได้ไหมมันจะใส่น้ำปลาได้ ใส่น้ำปลาเด้อบ่ใส่ปลาแดก บ่มักปลาแดก แต่มักเล่นเนี่ยต้องใส่น้ำปลาเอ้า น้ำปลาก็ยังพอได้แกะเนาะอันนี้ โคตรเลย อืม อืม โถ้ย โถ้ยโถ้ยโถ้ย โถ้ยในภาษาเวียดเด้อโถ้ย อืมเห็นปะ แกแม่หมอนเป็นแต่แซ่บปะ เรียบร้อย ซิม โอเค ทางนี้ก็สุกแล้วเหลืองอ้อยห้อย บ่ได้ยาก โรงเรียนจีนเนี่ย สุกแล้ว เฮึบ กลางอีกจังน้อยตัวนี้ มาบัดนี้แล้วเรียบร้อย นี่พี่จะแซ่บป๊อปิ้งหมูข่อยแจ่มกลิ้นข่อย ก็ลวกผัก <laughs> มาเด้อมาเด้อลูกหลานเอ้ย <laughs> กินข้าวน้ำแม่เด้อ นะ แซ่บแซ่บน้องกัน อ่ะลูกหลานสบายดี ลูกหลานเมื่อทุกผู้ทุกคนเอฟซีชนะหักทุกแรงเสียแรงใจเพื่อนมิตรสหายเนาะน้องนุ่งทางต่างประเทศ ทางประเทศไทยเพื่อนฝูงมาเด้อ กินน้ำกัน <laughs> กินข้าว เฮ้ย ฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่ะ อาหารกินง่ายๆนอนเฮือน ลูกชายไปเอาเมื่อคืนเนี่ย คิดว่าสินอนเฮือนลูกนางอ้น ลูกไปแล้วก็เลยมาลูกไปเอา มาผู้เดียวก็บ่กล้ามาแล้วคำย่าน วันนี้ก็ใส่สุดขาวเสื้อขาวอีกแล้วมือก็แล้ว สิไปธุระ อืม มีธุระไป ก็สิฮอดใส่ละเบิ่งเด้อ ไปลิ้นมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศ เสื้อนี่มันแต่โดนแล้วแม่มันก็จะมานุ่งแล้วก็อยากขับได้นี่ แต่แต่ข้าวไปวัดกินเจมุกดาหารพอ สุดพุทธนิกร มีกระโปรงกระโปรงเขายิบเรียบๆเนี่ยเพียงหัวเข่าเป็นจุดกัน ที่แม่มอนนุ่งอันถ่ายลงเฟซแต่ก่อนๆหลายๆปีก่อนน่ะ ใส่สุดหนึ่งเข้าไปแล้วมันคือครูคือหมอ <laughs> คือหมอเลยแหละแม่มอนใส่เสื้ออันนี้นะ คือเป็นแพทย์เป็นหมอ มันอยากขับแล้วเนี่ยแต่ว่าพ่อนุ่งได้อยู่ นี่ให้เบิ่งก่อน เด้อ นี่เป็นชุดแบบนี้เด้อเนี่ย มีถุง นุ่งแบบผู้ใหญ่เฮา เรียบร้อย บ่ทันซะ นุ่งสิ้นนี่สำบาย แม่หมอนน่ะมักนุ่งสิ้นไป ใส่ส่งจะได้ค่ะ อยู่เพื่อนมักใส่สิ้น ซื้อรถใหม่กะ บางคนกับบางดีนั่นเนาะบางคนกับบ่บางดี บอกแบบบ่เหมาะอืมใส่แม่มอนนะ แม่มอนขี่อัน ใส่รถสิบล้อเด้อสัตว์ แม่มอนขี่ลงคลองเด้อสัตว์ คอมเมนต์มานะ <laughs> แม่มอนคืออยากรู้ว่า คนดีสิบอกไปนั่นมาเลย ลูกหลานผู้คนดีค่ะ ดีใจนำเด้อแม่มอนตลอดปลอดภัยขี่รถ อันนั้นคอมเมนต์ ที่ดีที่สุดเนาะ ให้พรสำหรับ เห็นดีนำให้พรทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะไปมาทางใดก็ตลอดปลอดภัยเพิ่นว่า ไม่ไม่สิ บอกให้แม่มอน ขี่รถใช้สิบล้อ อืม ขี่รถลงคลองว่า มันบ่แม่นนะ อันนั้นมันสาบแซง สาบแซง ให้กันนั่นนะ แต่ว่ามีคนสาบแซงมานี่เนี่ยอายุยืนไหนอืม คนที่สาปแช่งหมู่นี่สิบ่ยืน เนาะ คำโบราณเพิ่นเว้า อยากให้เพิ่นทุกข์หันโตตาย อยากให้เพิ่นจิบหายน่ะโตไว้บอดเพิ่นเว้านะแม่นบ่ จือเอาเด้อคำศัพท์คำนี้เด้อ ก็สิบอกเจ้าคนที่คอมเมนต์มา ใส่แม่หมอนให้ขับรถ ไปสิบล้อนะขับรถลงคลอง กระโดดลงคลองนะ มันบ่ดีเปลี่ยนคำศัพท์ใหม่ซะเนาะ อวยพรให้ตลอดปลอดภัย ได้รถใหม่โชคลาภเด้อแม่หมอนเด้อไปมาทางใดก็ได้ ให้อยู่ดีไม่แห้งต้องเม่นแน่นั่นเนาะ มันมวน คนเฮาน่ะ อยากพังแต่แน่มวนมวน แน่บ่ดีบ่อยากได้ยิน ตื่นมามื้อเช้าอยากได้ยินแนวดีๆโลด แม่นสิอยากได้ยินคำด่าคำป้อยคำสาปคำแสงบ่บ่เอาอ่อนเด้อ บ่ดีนะ เอาแนวบ่ดีเข้าโตตัวเองบอกว่านั่น เข้าครอบครัวตัวเอง ตัวเอิ้นก็มารยาทดีอยู่ <laughs> แม่มอนอืม เราดีอยู่แต่ว่าให้แม่มอนไปขับรถไถสิบล้อ อืม ลองรถใหม่สิสิบล้อ ลองรถใหม่ลงคลองมาสั่น <laughs> คำตัวนี้มันบ่ม่วนนะ เนาะ ม่วนบ่ลูกหลานฟัง เป็นบ่พ่อแม่น ซื้อโปรไฟล์เพิ่นทางอีอ้วน โปรไฟล์เพิ่นเว้าให้แม่นะอีอ้วน แม่มอนออกไปแล้วล่ะคำว่าบ่ม่วนบ่อยากฟัง แม่มอนอัดหูไว้แล้ว บ่ม่วนเท่ากับ คอมเมนต์ให้ดีๆเนาะ นี่เฮากินข้าวแล้วเฮาก็คือกาบ กาบเนี่ยคือกาบคุณข้าวคุณน้ำเนาะ ให้เฮาอิ่มทุกมื้อพระเจ้าเพิ่นให้พรแต่ละมื้อเนาะ ว่าซั่นซะที่ว่ากาบไปนี่นี่แหละคนนับถือคุณพ่อคุณแม่ เบิ่งอันเด้อเวลาเฮาสิกินเฮาก็นบผ้าขาว เวลาเฮากินอิ่มแล้วเฮาก็กราบเพิ่นจังซี่ ก็คือว่า คุณผักคุณเขาคุณน้ำเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเว้านะ เนาะอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ลาเด้อลูกหลาน <laughs>